ສະບາຍດີທຸກຄົນ ຕອນນີ້ເຮົາກຳລັງເດີນທາງອ່າອອກຈາກດົງໂດກເນາະເພື່ອໄປຈັງຫວັດໜອງຄາຍທີ່ປະເທດໄທ ໄປກັນເລີຍ ເປັນໄງຮູ້ສຶກຈັ່ງໃດນ້ອງສົງທີ່ໄດ້ໄປໄທເປັນຄັ້ງແລກຫວະ
ແມ່
ໂອ້ຮູ້ສຶກຕື່ນເຕັ້ນບໍ່
ບໍ່
<laughs> ມີຄวามคาดหวังหยังบ่นี่ฮึ
ບໍ່ມີ ບໍ່ມີ
บ่มีเลยแต่ก็รู้สึกตื่นเต้นอยากไปอยู่เนาะ <laughs> แต่บ่อยากไป <laughs> ลงจากรถเลยนะนี่ ไอ้โซเฟอร์คนหล่อเนาะไอ้เต่าเออ เบิ่งรถแท้ๆเต่า
โดยเบิ่งรถอยู่แล้ว
โอเค ว้าย ไอ้ตรงนิ่งไอ้ตรงนิ่งจ้าขอขอมือแน่ว้า
ขอมือให้แล้วนี่
โอเค
แม่กินข้าวมาทำวะ
สถานที่จอดรถ สวัสดิการด้วยข้ามคืนเท่าไหร่คันหนึ่ง
คืนละสามพัน
อ๋อโอเค มันจัดตอนเช้ากันบ่เขา
ข้างคืนเนาะ
มันจัดตอนเช้าจะมาเหรอ คืนวันเสาร์คืนวันอาทิตย์ คืนคืนสาวพัน อ๋อ ลืมถามเนาะใต้ดินน้ำท่วมบ่
<laughs>
เนี่ยมันต่ำเนาะ
ลอยจังวะ ข้าวลอยอยู่ได้เลย
เราจะฝากรถไว้นี่เนาะแล้วประมาณวันจันทร์เราจะมาเอาเนาะทุกคน โอเค เป็นสถานที่รับฝากรถเนาะ ที่แถวขัวมิตรภาพนั่นเอง มื้อนี้ที่ว่าพวกเราก็มานำกันหลายคนเติบเนาะอันนี้เป็นรถคันที่หนึ่งเนาะยังมีอีกคันที่สองที่สามอีก โอเค นี่เนาะทุกคนใช่ใช่เบิ่งดู ถงมีเนาะเราเฮ็ดกินตอนเช้าแล้วกินบ่หมดเอามากินอีกเนาะรักษาบุญวาสนานี่พระเอกคิวยี่ บ่ได้มาโดนแล้วเนาะแถวขัวมิตรภาพ ไปแม่นละบ่ได้มาโดนแล้วเด้
ไอ้มุกติดโควิดเหรอ
บ่นะ ตัวเนี่ยตัวเดียวกัน มีแมวเด้อ
กูเห็นมา
สองโมงอ่านกูมีหวัง
น้องเงินเนาะท่านเลยกำลังเล่นมา <laughs> รู้สึกจังไดน้องเงินได้ไปไทยครั้งแรกว่ะ
ແມ່ນ
โอ้ครั้งแรกรู้สึกตื่นเต้นบ่
ຕື່ນເຕັ້ນ
โอ้สิได้เห็นประเทศไทยแล้วป้า
ແອນແອມີໂດເດ້
เออโอเคโอเค
ເອົາເອງໂອເຄ
<laughs> เอา yes โอเคแล้วก็ yes yes <laughs> โอเคไปว่าได้แล้วอ่ะ เอาทุกคน เห็น ไปกันเลยไปเลย มีบ้านขายตำมักหุ่งอีกนะทุกคน โอเค ນີ້ ຂົວມິດຕະພາບ ເຮົາກຳລັງຊິຂ້າມໄປໄທແລ້ວເນາະທຸກຄົນ
ຍ່າງໄປເອົາ
ໄປພົບກັນທີ່ໜອງຄາຍ ເອີຍ່າງໄປເອົາບໍ່ ຍ່າງໄປເອົາເນາະ
ຍ່າງໄປເລີຍ
ຍ່າງໄປເອົາ
ຍ່າງໄປໜອງຄາຍ
ຍ່າງໄປໜອງຄາຍ ຄິວຍ່າງໄປກໍໄດ້ວ່າໜອງຄາຍນະ
ได้อยู่ได้ได้ได้
<laughs> ໄດ້ຢູ່
อ่าเดี๋ยว
ເບິ່ງລົດນະເບິ່ງລົດນະ
เป็นมื้อคนอ่ะ
อ๋อ เป็นมือมา โอเค
เอาข้อมีไปฟาด
คิวจับจับข้อมีก็ดู <laughs> เอาข้อมีมันนะ มึงรถเด้อ ก่อนที่เราจะข้ามไปนะทุกคนเอกสารสำคัญที่เราต้องมีก็คือ หนังสือเดินทางปกติ Medo มีพาสปอร์ตแล้วเนาะแต่ว่าพาสปอร์ตเอาไปนำไซแลนด์วีซ่าสิไปอิสราเอลก็เลยบ่ได้เอามา อ๋อ ได้แต่สามวันนะทุกคนเนาะแต่ว่าอายุการใช้งานหนึ่งปีนั่นเอง บ่คือพาสปอร์ตพาสปอร์ตนี่ไปอยู่ได้ดนได้หลายปีเนาะ มีหลายๆคนก็กะเกียมข้ามไป ที่ประเทศไทยบางทีคนก็เดินเข้ามาเนาะเดินทางเข้ามาประเทศลาว นี่เนาะมีอ่านักกีฬาเทควันโดไปเนาะสบายดีลิ ไปไทยจะครั้งละไปไทยจะครั้งละ
ครั้งเดียว
ครั้งเดียวครั้งแรกบ่นี่
ตัว
อ๋อหลายครั้งแล้วเนาะอันนี้นักกีฬาเทควันโดสายดำ ทีมหยังทีมหยังฝากกันไหม
ฮะ
ทีมหยัง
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 แข็ง
แข่งคำม่วนนั่นเองเนาะโอ้ธรรมดา
ยังบ่ถึงขั้นทีมชาติ
นี่เอื้อยมีดีน่าเนาะแล้วก็ไอตองเป็นผู้นำทีมของพวกเราไปในมื้อนี้ เดี๋ยวเราก็สิยื่นเอกสาร ให้เพิ่นจำหลอกจำกาแล้วก็เกียมข้ามไปเนาะทุกคน แล้วไปพบกัน หลังแล้วเอกสารไปพบกันที่ประเทศไทยนั่นเอง นี่นะทุกคนหลังจากเราจำการนำ อ่าป้องตำรวจตรวจคนเข้าเมืองเนาะตรวจคนเข้าเมืองเขาก็ไปกันต่อเลย สำหรับปึ้มผ่านแดนเนาะทุกคนเราก็จะมาเสียค่าธรรมเนียมประมาณ สิบแปดพันกีบให้ปองเนาะนี่ ปอง เสียภาษีเนาะ แล้วเราก็ไปกันต่อ หลังสีทองทองนะเอาอ่าเป็นคาสิโนเนาะ เราจ่ายค่า อ่าปีรถโดยสารเพื่อจะนั่งรถไปต่อนั่นเองเนาะ เป็นรถเมล์เนาะทุกคน ค่าเรามานำกันหลายคนก็จ่ายประมาณคนละ สิบพัน กีบ มานำกันประมาณเก้าห้าสิบคนเนาะมื้อนี้ ไป ไป ขอบใจ
ครบบอต้องไปครบคนเลย
โอเคเราจะปีให้เพื่อนนะทุกคน โอเคเข้าใจ ไปไปต่อกันเลยทุกคน เนี่ยรถเมล์ที่เขากำลังจะขึ้น
บ่ได้ซื้อปีนั่งเลย
เขาซื้อปี้ยืนเหรอ เนาะ โอ้โหคนหลายหลายทุกคน บ่ได้ขี่รถเมล์โดนแล้วเนาะ
เมแล้ว แมนเบิดแล้วสำหรับตอนเช้าสวยแม่นมุกข้ามรถมาเองเนาะรถข้ามมาเอง
เอ้ยบ่นั่งเต็มแล้วเนาะพวกเราก็เลยได้ยืน
ไปไปห้องเจ้านาย
ก็เลยพากันได้ยืนเนาะแต่ว่าบ่เป็นหยังทุกคนแป๊บเดียวก็ฮอดแล้ว
คนยันอ่ะเขาจะเอาคอมพิวเตอร์ เขาไปคอมพิวเตอร์ไป แค่ส่งไม่ยังบ่เอาเฮ็ดบ้าน อ้าวคือว่าเจ้านาย นักนั่งคอมพิวเตอร์
นี่เราก็อยู่ที่ขัวมิตรภาพอ่าลาวไทยนะทุกคนกำลังข้ามน้ำของนั่นเอง เราจะมาที่บนไทยเอกสารเนาะ จะมา copy อืม บรรยากาศก็คือว่าอัน แออัดหลายพอสมควรเนาะทุกคน โอเค อ่ะน้องเอาเงินบาทมาวะ โอเคได้อยู่
โดนซับรวมซับรวมแล้วก๊อปปี้บัตร
อย่าอย่าหนีนะต้องไปด้วยนะอย่าหนีนะ
สำหรับการตื้มข้อมูล
ได้เขียนใหม่ว่ะสลับกันแบบนี้
ในแพลตฟอร์มอัน
เนาะ
ผู้ที่ถือพาสปอร์ตมาเนาะ
สลับกันแบบนี้ก็ได้เขียนใหม่
ค่อนข้างจะถามหลายเติบ แล้วก็เป็นภาษาอังกฤษ
ตัวเทิงนี่นามสกุลตัวลุ่มชื่อ
แม่น
ต้องระมัดระวังในการเขียนนะทุกคนเพราะส่วนหลายมันมันมักจะเขียนผิด
อันนี้มันรีเทล
เขียนผิดเราก็ต้องได้เขียนใหม่เนาะหรือว่าค่ามันก็เปื้อนเนาะ
นุ่งไป
ค่าแท้ก็บ่ให้ผิดนะทุกคนเนาะ
เขาถ่ายไปนั้นไม่ได้ไปถ่ายใหม่เลยเออกระสร้างว่าเนาะ
สร้างว่าเนาะ
ผ่านแดนของเรานั่นเอง แต่สำหรับอ่าพาสปอร์ตเนาะพาสปอร์ตที่จะบ่ได้ copy คือเราเนาะแต่ว่าต้องได้ตื้มข้อมูลแบบนี้เนาะ
เออถามว่าน้องบอกไปนอนบ้านพี่น้องเลย
อันนี้น้องดาดาเนาะ
สัญญาณบ่มีแล้ว
เพิ่นกำลังตั้งใจตื้มข้อมูลนั่นเอง กับน้องปุ้ย แล้วก็ ไอ คิว
ปะแล้วแล้ววะยังเหลือไผแดง
แล้วอยู่วันหนึงเราก็มาต่ออีกเนาะบ่อน อาคารผู้โดยสารขาเข้านั่นเองเขาก็ต้องได้ไปต่อคิวอีกเนาะทุกคน ไปไปกันเลย อันนี้ก็คือจะเป็นอยู่แถวฝั่งไทยนะทุกคนเนาะ ที่ว่าเราข้ามมาที่ฝั่งไทยเรียบร้อยเนาะ จะมีคนมาถามเนาะว่าสิไปไส โดยโดยได้แล้ว โดยเรามีรถมา โดยขอบใจเด้อโดยโดยมีแล้ว หลังจากที่เราจำกาอยู่ที่อ่าด่านตรวจอ่าคนเข้าเมืองของประเทศไทยแล้วเนาะเราก็มาเบิ่งที่ป้ายได้เลยทุกคน ป้ายนี้ก็จะบอกเกี่ยวกับอ่าแผนที่ท่องเที่ยวจังหวัดหนองคายนั่นเองทุกคน หนองคาย Tour Map เนาะก็คือแผนที่ท่องเที่ยวจังหวัดหนองคาย ก็จะมีสถานที่น่าสนใจ มีอำเภอสังคม อำเภอคลีเชียงใหม่บ่รู้ว่าอ่านถูกบ่เนาะ <laughs> อ่าก็จะมีอ่าวัดอ๋ออ่านภาษาไทยบ่ค่อยได้เนาะทุกคน มีจุดชมชมวิวภูโล้น น้ำตกพระอาทิตย์ สถานีเรือเนาะยินดีต้อนรับสู่ประเทศไทย
จบเพลงหนึ่งโฆษณาเทื่อหนึ่งจบเพลงโฆษณาปั๊บจบเพลงหนึ่งโฆษณา
อยู่นี่เห็นปะ
นี่เนาะตอนนี้ก็มาฮอดที่สถานธรรมแล้วเนาะทุกคน เป็นสถานธรรมเนาะ มาพักที่สถานธรรม <laughs> ส่วนหลายก็มาแต่ละเทื่อมานำงานการกุศลเนาะอืมเรามาพักที่สถานธรรมไทเจิ้นเนาะชื่อสถานธรรมไทเจิ้นนั่นเอง เคยมาครั้งหนึ่งแล้วเนาะแต่ตอนนี้มาครั้งที่สองสภาพอากาศก็ยังเหมือนเดิมร่มเย็นมีป่าไม้หลาย มีสถานที่ที่พักเนาะทุกคน โอเคสิเกียมตัวไปพักผ่อนก่อน อ่าอาจจะประมาณนี้นะทุกคนเนาะ อาหารเจเนาะทุกคนอืม
ไม่คือมาอยู่
เติมเติมพลัง
มันมันคือนี่มันจะมา
เตรียมงานกางเต็นท์พอดีแล้วนะฝนฟ้าฝนก็ตกเลย กินอาหารค่ำกัน
มันโอ้ย่างอยู่นี่โอ้ขนาดใส่เกิบได้น่ะใส่เกิบอะมันดีเลยนะคือพวกเกิบน่ะทิ่ม
มาซื้อผักเนาะทุกคนเนาะ ທີ່ ອ່າ ເຮົາຕາມທີ່ສອບຖາມ ເພິ່ນວ່າແມ່ນຕະຫຼາດອັນໂພໄຊ ອຳເພີເມືອງ ຈັງຫວັດໜອງຄາຍນັ້ນເອງ
สั่งบ่เราก็ไปซื้ออยู่พุ่นเนาะ
ອາຫານແນ່ນອນເນາະ ຈະຖືກກວ່າຢູ່ທີ່ລາວແນ່ນອນ ດຽວເຮົາຈະໄປຕໍ່ເນາະທຸກຄົນ
ถ้าสิไปต่ออยู่แมคโคร
ໄປຕໍ່ທີ່ແມັກໂຄ ອ້າຍ
มีหกโมง เออเด้
ສະຖານີຂົນສົ່ງໂດຍສານ ຈັງຫວັດ ໜອງຄາຍ
ໜອງຄາຍ ນະຄອນຫຼວງ ວຽງຈັນ
ໂອ
ອ່າ ສອງ ຄັນນີ້ເນາະ ນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນ
້
ก็เจ้าพากันมาลงนี่แล้วก็เจ้าก็ต่อรถเข้าไปอันตลาดเช้านี่
ຂີ່ລົດ ຕູ້ເຂົ້າໄປ
ເອີ
เจ้าบ้านน่ะนะที่แบบเป็นรักแบบอ่าเต้าโฮมานะนอกนั้นหมอเจ้ามีหน้าที่แค่เอิ้นทุกคนมาให้ได้นอกนั้นให้มันอาวุโสจัดการ
ບັນຍາກາດຄ້າຍໆ ຄືອັນ ນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນເລີຍເນາະທຸກຄົນ
อันนั้นคือเป็นสะพานที่ดีเลย
ເຂົາກໍໜ້າຈະມາ
ลองลองโยนหินถามทางมึงไหมพอมีแผนอยู่เลยอาวุโสอยากบุกเบิกต่างแขวงแต่มันเริ่มจากหยังมันก็ต้องเริ่มจากเนี่ยเฮาเนี่ยบ่แน่ใจว่าเพิ่นสิได้แบะอีกเพิ่มอีกตัวหนึ่งหรือว่าสิได้ควายอีกตัวหนึ่ง
ທີ່ຈິງເຮົາກໍບໍ່ຢາກໃຫ້ ບໍ່ຢາກໃຫ້ລ້ຽງຫຍັງໝົດຫັ້ນແຫຼະ
แต่ตอนอยู่บ้านเอื้อเว้อก็เพื่อสิอั่นปรับทัศนคติมีตู้ทุมมันกับพ่อตู้ยอบ่ให้เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่บ่ให้เลี้ยงงัวอ้าวความคิดข้อยเฮ็ดอันอันศึกสงครามครั้งที่สาม ແຕ່ວ່າເຮົາຕ້ອງຮູ້ຈຸດອ່ອນຂອງພໍ່ກັບ ແມ່
ການ ที่จะ เราสามารถบ่ให้เลี้ยงได้ ถ้าเราแบบหาเงินเข้าเรือนได้
ອືມ ມັນມີ ເອີ ບໍ່ຫາເງິນເຂົ້າເຮືອນມັນກໍຕ້ອງມີວິທີທາງສິ ໂດຍທີ່ເຮົາບໍ່ ອ່າ ຖ້າເພິ່ນເຂົ້າໃຈທາງເຮົານ່ະ ມັນ ເອົ້າ ແລ້ວມັນເຄີຍຊິນເນາະ ເຮົາກໍຕ້ອງ ເຮົາກໍ ຕ້ອງ
แม่แซ่บหลายจนเอากระดูกมาใส่
ເອີ ແຊບແຮງ
แล้วเราบอกให้เราเฮ็ดให้อีก
ອືມ
แล้วให้เอากระดูกใส่ แต่เราบ่ได้เอาใส่
ອືມ
บ่
ຕ້ອງໃສ່ແມສບໍ່
ใส่ได้อยู่นี่นะ
ບໍ່ມີແມສເດ້
ມີວ່າອັນທີ່ລາວມັກຂ້າມມາຊື້ເຄື່ອງນະ
ເອີ ບໍ່ມີແມສອັນເດ້
ແມັກໂຄຣ
ทางเข้าหน้า แบบทางหน้าแล้วแบบ
ໄປນຳບໍ່ໄດ້ ໂອ້ ໄປບໍ່ໄດ້ເດ້ນີ້
ทางหน้า
ເຮົາມາເຊົ້ານະທຸກຄົນ ລົດຈະບໍ່ຄ່ອຍຫຼາຍປານໃດ ນີ້ແມັກໂຄຣ ກັບມາຄັ້ງທີສອງແລ້ວເນາະ ກ່ອນໜ້ານັ້ນກໍເຄີຍມາ ແຕ່ວ່າສອງສາມປີຫຼັງເນາະ ສ່ວນຫຼາຍຄົນລາວເຮົາຂ້າມມາກໍມັກຈະມາຊື້ເຄື່ອງຊື້ຂອງແຖວນີ້ເນາະ ຢູ່ປະເທດໄທກັບລາວເຮົາ ໂອ້ໂຫ ກວ້າງໃຫຍ່ຫຼູຫຼາ
ใส่
ໃສ່ແມ່
บ่มีไผใส่ไว้เด้สีเขียวกับสีม่วงมันตัวน้อย
ພະຍານາກ ພະຍານາກ
พญานาค
ແມ່ນແລ້ວ
เอ้ยตัวอย่าง
ໃສ່
ตัวยังไม่
ພະຍານາກ
ເມັດບໍ່ໄດ້ໃສ່
เลี้ยงลูกคนอื่นอีกได้บ่แม่นแต่เลี้ยงลูกคนตัวเองได้ น้องโบโดนัทเฟิร์สสามคนเอ้ยเป็นแม่ลูกอ่อนที่เฟิร์สแต่ว่าเอ้ยได้มาเพิ่มอีกสองคนได้ดูแลเขา ไปหับไปส่งไปโรงเรียน ป้อนข้าวป้อน